โอเคนะ สวัสดีครับ พบกับช่องเซลเบิมจากรุ่นพรีเมียมนะครับ วันนี้เซลเบิมมาประจำที่บูธ BRG ในงาน Motor Show ปี 2023 ครับ แน่นอนครับ ทุกๆ คลิปเวลาผมมาหาพี่ๆ เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะนำรถรุ่นที่ได้รับความนิยมมาฝากกันนะครับ แน่นอนครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมนี่คือเจ้า Honda Stepwagon รุ่น Premium Line ที่ทาง BRG เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับ เจ้า Honda Stepwagon คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดของเจ้า Honda Stepwagon ปีล่าสุดนะครับHonda Stepwagon มีตั้งแต่รุ่น Air Spada แล้วก็ Premium Line คันนี้คือเจ้า Premium Line นะครับ มาพร้อมกับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ แต่ตัวนี้เราแต่งเข้ามาเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ ที่เราตกแต่งเข้ามาให้กับทางลูกค้านะครับ แน่นอนครับเจ้า Honda Stepwagon เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับไฮบริดนะครับ และที่สำคัญครับเจ้า Honda Stepwagon ด้านหลังเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะนะครับเวลาพับเบาะขึ้นมาแถวที่3นะครับก็สามารถเก็บของได้เยอะมีช่องเก็บของ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราพับเบาะแล้วมันจะแฟลตไปเลย เราสามารถขนของนะครับหรือกับแม่บ้านนะครับ พี่ๆผู้หญิงที่บางทีถ้าเป็นเอาผ่านมันคันใหญ่เกินไปมันเทอะทะเกินไปคันนี้ก็เหมาะสมกับพี่ๆที่เป็นแม่บ้านนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับเข้ามาดูเจ้า Honda Stepwagon ปี 2022 ได้ที่บูธ BRG นะครับและที่สำคัญนะครับเรามีข้อเสนอพิเศษมากมายพร้อมเงื่อนไขพิเศษสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจจองรถกับเรานะครับถ้าเกิดสนใจผมจะทิ้งเบอร์โทรไลน์ดีใต้ล่างคลิปนี้นะครับงานมีถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับวันนี้เป็นวันรอบสื่อมวลชนนะครับพรุ่งนี้จะเป็นงานจริงแล้ววันที่ 22 ก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาที่บูธ BRG บูธของ M Speed ที่เซลเบิมประจำอยู่นะครับวันนี้เซลเบิมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ